สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ติดตามบุปผาเหนือลิขิตอยู่เป็นเพื่อนกันในตอนนี้นะคะ พลาดไม่ได้กับตอนที่ 23 ค่ะ มีไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าเป็นตอนเทพเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ก็ในตอนที่ 23 ก็ความยาว 45 นาที แต่ว่ามีฉากไฮไลท์นะคะ รวมเอาไว้มากมายเลย แล้วก็ยังมีการเผยหางจิ้งจอกออกมานะคะ อธิบายโครงเรื่องที่มันซ่อนอยู่มากมายผ่านรายละเอียดของความโกลาหลสับสนวุ่นวายนี่แหละค่ะ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะคะด้วยแผนอันการเป็นเขาเรียกว่าแผนร้ายของยายหวังอิงเฉียที่จะสังหารโต้เจาค่ะ การสมรู้ร่วมคิดนะคะกับทางด้านอิงกั่วกงแล้วก็ใบหน้าที่แท้จริงของหัวหน้าผู้ร้ายของราชสำนักก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างคลุมเครือเช่นเดียวกันจากคำพูดของตัวละครในฉากของตอนที่ 23 นี่แหละนะคะ มาที่ไฮไลท์สุดๆอันที่ 1 กันก่อนเลยนะคะหวังอินเฉียนั้นนะคะใส่ร้ายโต้เจ้านะคะสร้างความเข้าใจผิดให้เหล่าบรรดาแก๊งอันธพาลพวกโจรเหล่านั้นด้วยให้มาจัดการปล้นนะคะว่าบอกว่าโต้เจ้ามีเงินเยอะค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันด้านนะคะทำให้เกิดไฮไลท์สำคัญก็คือโต้หมิงลูกสาวของตัวเองนั้นเสียชีวิตค่ะยายหวังอิงเฉียนั้นนะคะก็ได้ร่วมมือกันกับทางด้านแก๊งอันธพาลฉางเป่ยค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วไอ้แก๊งนี้มันมีเรื่องกับหวังอิงเฉียมาก่อนนะคะก็คือมันต้องการจะมาเหมือนกับบังคับให้จ่ายหนี้นั่นเองค่ะทีนี้พอมันแบบยายหวังอิงเฉียก็หาทางเอาตัวรอดเนาะมันเป็นผู้หญิงเลวทรามอยู่แล้วมันทำอะไรก็ได้สำหรับมันได้ตั๋วคนเลวนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ไม่มีใครด่ามันค่ะดังนั้นแล้วมันก็เลยโยนความผิดแล้วก็พูดจาใส่ร้ายโต้เจ้าไปนะคะจากนั้นก็มีการแบบส่งเสริมค่ะยุยงนะคะให้แก๊งอันธพาลฉางเป่ยนั้นไปปล้นนะคะทางด้านของเรือน อี้จือถังซึ่งนางเอกของพวกเราอยู่นะคะซึ่งอี้จือถังนั้นเป็นที่เก็บนะคะสินเดิมแล้วก็ทรัพย์สินของโต้เจ้านั่นเองค่ะทรัพย์สินของโต้เจ้ามีเยอะนะคะเพราะว่าครึ่งหนึ่งที่มาจากการค้าขายนั้นแม่นางเหมียวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นำมันเข้ามาให้ที่เมืองหลวงเรียบร้อยแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่อี้จือถังเช่นเดียวกันนะคะซึ่งณจุดนี้โอ้โหทางไอ้พวกโจรนี้มันก็แบบฮึกเหิมใหญ่เลยจะต้องเข้ามาปล้นค่าให้ได้ค่ะโดยแผนนี้ของยายหวังอิงเฉียนั้นนะคะมันก็หวังว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะคะนั่นก็คือด้านหนึ่งสามารถกำจัดโต้เจ้าได้ซึ่งก็เป็นหนามยอกอยู่ในหัวใจของนางมาโดยตลอดค่ะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือนางสามารถนะคะวางกับดักวางกรอบเว่ยถิงวี่ลูกเขยของนางนั่นเองนะคะให้แบบว่าปลดปล่อยความรักของแบบ คือ ยังไงดีล่ะคือให้แบบโต้หมิงนั้นพ้นทุกข์เอาง่ายๆค่ะคือรู้สึกว่าโต้หมิงนั้นอยู่ที่ตระกูลเว่ยแล้วลูกสาวทุกข์อะไรแบบเนี้ยก็อยากจะให้พ้นทุกข์นั่นเองนะคะในท้ายที่สุดแล้วนะคะยายหวังอิงเฉียเองเนี่ยก็ได้ใช้หัวสมองซึ่งคาดว่านางฉลาดโคตรๆของนางเนี่ยนะคะมาทุ่มเทกับงานนี้ก็เสียนะคะราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตของลูกสาวของนางนั่นเองค่ะก็เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างกระทันหันของพวกโจรนะคะโต้เจ้านางเอกของพวกเราไม่กลัวอันตรายค่ะสามารถใช้สติควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็จัดเตรียมนะคะยุทธการเรียกว่ากลยุทธ์ในการแบบปกป้องบ้านนะคะปกป้องอี้จือถังของตัวเองอย่างใจเย็นแต่ว่าก็มีความตื่นเต้นแหละแต่ก็ใจเย็นอยู่คุมสติได้นะคะในขณะที่นะคะสาวใช้คนสนิทก็เสนอบอกว่าให้ไปตามท่านทรงโมนำทัพกลับมาที่บ้านโดยเร็วดีไหมแต่ผู้เป็นเมียนะคะก็คือโต้เจ้านางเอกของพวกเราก็บอกว่าไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าตอนนี้คือซ่งโม่นั้นอยู่ในหน้าที่นะคะถ้าเกิดมีใครฉวยโอกาสไปแบบร้องเรียนนะคะกับทูลองค์จักรพรรดิอะไรประมาณนี้ว่าซ่งโม่นั้นละเลยต่อหน้าที่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็จะเป็นการไม่แบบจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิอะไรประมาณนี้ค่ะดังนั้นแล้วไม่ต้องนะไม่ต้องไปเรียกสามีของนางกลับมานั่นเองค่ะเดี๋ยวจะไป จุดนะคะจุดประกายให้ไอ้พวกคนชั่วมันจัดการซ่งโม่นั่นเองจากนั้นนางเอกของพวกเราก็ ออกคำสั่งให้ท่านเฉินนะคะเคลื่อนย้ายกำลังเสริมมาเพราะว่าก็รู้ว่ามีท่านแม่ทัพเหยียนก็อยู่บริเวณรอบนอกนั่นเองนะคะก็ให้ไปตามท่านแม่ทัพเหยียนซึ่งก็เป็นคนของพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะเอามาแล้วก็จากนั้นก็ให้คนในบ้านเนี่ยนะคะเอาพวกฟืนเอาอะไรเงี้ยมาจุดไฟเป็นสัญญาณ ส่งพุ่งขึ้นไปทางด้านแม่ทัพเหยียนจะได้เห็นนะคะแล้วจากนั้นก็บอกให้เหล่าบรรดาสาวใช้เข้าไปที่ห้องครัวลดน้ำให้เปียกให้หมดนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นเพราะว่าไอ้พวกโจรนะคะเวลามันเข้าบ้านมันชอบเผานะคะเผาเพื่อที่จะให้คนที่หลบอยู่ก็ต้องหนีออกมาไงมันจะได้เห็นจะได้ฆ่าได้สะดวกนั่นเองนะคะต้องเผาแล้วทีนี้ก็เลยเอาน้ำไปลดไว้ให้เต็มไปหมดมันก็เปียกชื้นก็ไม่สามารถจะจุดไฟติดแล้วก็ให้อุ่นน้ำมันร้อนๆนะคะที่มีให้ร้อนที่สุดให้เดือดปุดๆเลยค่ะเอาไว้จัดการนะคะลาดไอ้พวกโจรเหล่านี้นั่นเองนะคะจากนั้นแล้วนางเอกของพวกเราก็ยังมีปืนนะคะเรียกว่าปืนอะไรดีปืนประทัดป่ะ <laughs> ที่ต้องจุดนะคะจุดชนวนด้านหลังก่อนที่มันจะป้งๆอะไรเงี้ยค่ะซงโม่นะคะผู้เป็นสามีนั้นเอาไว้ให้นางป้องกันตัวแล้วก็ได้สอนการยิงด้วยนะคะก็ถือได้ว่าอยากยิงหัวหน้าโจรแต่ว่าก็ไม่โดนหัวหน้าโจรไปโดนลูกน้องข้างเคียง <laughs> แต่ก็ถือได้ว่าโดนตัวคนแหละนะคะ แล้วก็สร้างความเกรงกลัวให้กับพวกโจรประมาณว่าเฮ้ยมีดินปืนว่ะมีปืนอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้ช่วยแบบดึงระยะเวลาถ่วงระยะเวลาพวกมันไปได้ ก็ทำให้คนมาช่วยได้ด้วยนะคะพระรองของพวกเราจี้ยงเองก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะคะ ก็เป็นห่วงนางเอกเช่นเดียวกันก็ได้นำคนออกมาจัดการนะคะกับพวกโจรเช่นเดียวกันค่ะซึ่งทางด้านโต้เจ้าของพวกเรานะคะนางเอกก็ถึงแม้ว่าจะมีความตื่นเต้นมีความกลัวแต่นางก็ควบคุมสติแล้วก็นำพานะคะเหล่าบรรดาคนที่อยู่ในอี้จือถังนั้นรอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้นั่นเองนะคะในขณะที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนะคะก็แน่นอนว่ากล้องก็แพนไปที่โต้หมิงด้วยเพราะว่ากังวลว่าสามีของนางนั้นจะเพิกเฉยต่อความวุ่นวายจากภายนอกนั่นเองเพราะว่าสามีมีหน้าที่เป็นขุนนางเช่นเดียวกันนะคะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งต้องดูแลความสงบเรียบร้อยทำให้นางก็ตัดสินใจออกจากบ้านนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงยิงเรือเนาะในช่วงกลางคืนปกติก็ไม่ควรออกบ้านอยู่แล้วแล้วแถมมีรู้ข่าวด้วยว่ามีโจรบุกเข้ามาในเมืองหลวงก็ยิ่งไม่สมควรจะต้องออกไปแต่ด้วยความรักล้วนๆนะคะทางด้านเว่ยถิงอี้เองโอ้ยกล้องค่ะบอกแล้วนะคะตอนที่23เนี่ยร้อยพันเหตุการณ์เลยนะคะเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะเว่ยถิงอี้สามีของนางกำลังดื่มแล้วก็ร้องเพลงกับเพื่อนๆของเขาอย่างสนุกสนานเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นางก็ต้องแบบนอนที่โดนเสียบอะค่ะโดนมีดเสียบแล้วก็ต้องนอนรอสามีร้องเพลงแล้วก็ดื่มเหล้าไปเรื่อยๆค่ะทางด้านของยายหวังอิงเฉียนะคะกล้องถ่ายสลับไปสลับมาเลยนะคะก็ยังคงแบบเหมือนแบบตกอกตกใจอะไรอย่างงี้ประมาณว่าเฮ้ยมันเกิดได้ไงวะโจรเข้ามาทำไมหลายร้อยแล้วทำไมเข้ามาแล้วเหมือนเหมือนข้อหากบฏเลยนะคะก็จัดการสั่งให้สาวใช้คนสนิทนั้นฆ่าผู้ติดตามคนสนิทไปอีกแล้วก็ เป็นท่านแม่ของสาวใช้คนหนึ่งซึ่งกำลังจะไปเอาเหมือนกับเอาชาเอาอะไรมาให้เปลี่ยนให้กับยายหวังอิงเฉียเนี่ยแล้วก็ได้เห็นผ่านไอ้ผ้าไอ้เขาเรียกว่าอะไรกระดาษบางๆที่ประตูนะคะว่าแม่ตัวเองกำลังถูกรัดคอตายค่ะตัวเองก็เลยรีบไปนะคะรีบไปนู่นเลยไปหาโต้5กับโต้7เพื่อจะไปร้องเรียนนั่นเองนะคะอันนั้นเป็น part ใหญ่ๆนะคะอันที่1มาที่ part ที่2กันบ้างอิงกั่วกงบ้างนะคะซ่งอี้ชุนค่ะความแบบเลวร้ายของเขาก็ปรากฏออกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางยาพิษฮูหยินของเขาเองซึ่งก็คือท่านแม่ของซ่งโม่แล้วก็มีเรื่องของการพยายามสังหารลูกชายคนโตคือซ่งโม่เพื่อให้ลูกชายคนเล็กของเขานั้นนะคะได้ขึ้นเป็นอิงกั่วกงซื่อจื่อค่ะโอ้โห เหตุการณ์นี้มารุมมาตุ้มนะคะ ในขณะที่นางเอกของพวกเราที่อยู่ที่อี้จือถังนั้นเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับโจรค่ะ ไม่เพียงแต่ไอ้เจ้าหน้าที่แล้วก็คนของไอ้อิงกั่วกงเท่านั้นที่มันจะปฏิเสธนะคะ ช่วยเหลือทางด้านอี้จือถังของนางเอกค่ะปฏิเสธนะคะ ปิดประตูใส่อีกต่างหากแล้วก็ไม่ส่งคนมาเลยนะคะ คือเพิกเฉยต่อชีวิตของลูกสะใภ้แล้วก็คนที่เป็นบ่าวทั้งหลายในครอบครัวของลูกสะใภ้เลยค่ะ ก็รู้อยู่ว่าลูกชายก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ แล้วแถมค่ะไอ้เพิกเฉยยังไม่พอนะคะ เปิดประตูให้ด้วยค่ะ เปิดประตูให้โจรเนี่ยเข้าไปในอี้จือถังง่ายๆอีกด้วยนะคะ เปิดเสร็จมันก็ปิดให้ด้วยค่ะ อีพ่อนี่สุดยอดเลยนะคะ หลังจากที่โต้เจ้าของพวกเราแต่งงานกับซ่งโม่แล้วเนี่ยนะคะ นางเอกของพวกเรานั้นก็เหมือนเป็นกุนซือช่วยอีกแรงหนึ่งกับซ่งโม่เลยนะคะ เริ่มสืบสวนอย่างเงียบๆเกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของแม่สามีของนางเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พบว่าใหญ่ซีเซียซึ่งเป็นสาวใช้นะคะ สาวรับใช้ของแม่ซ่งโม่นั้นนะคะ มีพิรุธอะไรแบบนี้ก็ได้พูดคุยกันนะคะ ซึ่งสาวใช้คนนี้ก็เหมือนกับมีความคุ้มคลั่งมีความบ้าไปแล้ว แต่พอเห็นวัตถุดิบซึ่งเป็นยาจีนอะไรเงี้ย นางก็บ่นพึมพำว่ามันมีพิษมันมีพิษนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้โต้เจ้าแล้วก็ซ่งโม่นั้นได้แบบตระหนักถึงว่าการตายของท่านแม่เจียงเนี่ยค่ะ เจียงฮุยซุนนะคะ มีปัญหาแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้จากนั้นนะคะก็ ยังไงดีเขาเรียกว่า ดูแลนะคะสาวใช้ซีเซียจนมีอาการดีขึ้นก็ได้รู้ ข้อมูลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ปรากฏว่านะคะไอ้เจ้าอิงกั่วกงทรงอี้ฉุนเนี่ยมันอิจฉาในความสามารถนะคะของเมียตัวเอง แล้วก็อิจฉาทรงโม่ลูกชายตัวเองที่มีความสามารถมากเกินหน้าเกินตามันค่ะ ซึ่งทำให้ตัวมันเองนะคะเป็นคนที่ดูไร้ความสามารถแล้วก็ไร้ประโยชน์เกินไป แล้วก็มีคำดงคำด่าจากติ้งกั่วกงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เคยด่าว่าไม่แบบเป็น มีลูกเป็นเสือมีพ่อเป็นหมาอะไรประมาณเนี้ยก็คือมันก็เจ็บแค้นอยู่ในใจนะคะแล้วก็ท่านแม่เจียงนะคะ ท่านแม่ของซ่งโม่ในฐานะของน้องสาวแม่ทัพใหญ่ของประเทศนี้นะคะ นางเก่งทั้งเพลงทวน เพลงดาบ แล้วก็ยิงปืนเป็นอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือภรรยาของเขานะคะ แต่ว่าภรรยาไว้ใจเนาะ ก็เลยตายง่ายๆนะคะ โดนพิษ โดนหยอดพิษตายค่ะ ส่วนลูกชายก็เก่งไปหมดเนาะ ไปเป็นศิษย์เอกของ ท่านลุงก็คือติงกัวกงด้วย แล้วก็มีดาบคู่ที่ได้รับพระราชทานเนาะ เป็นดาบคู่จากองค์จักรพรรดินะ มีอะไรนะภักดีกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นดาบคู่นั่นเองก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึง โอ้โหค่ะ ใครๆก็ได้รับคำชมเชยยกเว้นตัวเองนะคะ อิงกัวกงก็เลยเกลียดทั้งภรรยา เกลียดทั้งลูกชาย แล้วก็เกลียดพี่เขยนะคะ พี่ชายของเมียตัวเองด้วยนะคะ โอ้โห มันเป็นโรคจิต มันเป็นคนบ้าค่ะ แทนที่จะพัฒนาตัวเองเนาะ ดันไปอิจฉาคนอื่น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าไปรักกับผู้หญิงที่ มีชาติกำเนิดต่ำต้อยเอาไปแอบเลี้ยงดูไว้ข้างนอกจวนแล้วก็ให้กำเนิดลูกชายมาเป็นซ่งฮั่นผู้เป็นน้องชายของซ่งโมนั่นเองแต่ว่าแก๊กนี้ในส่วนของไฮไลท์ในนิยายในละครยังเรายังไม่ได้เห็นความร้ายกาจของซ่งฮั่นเลยเนาะอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาว่ะเพราะว่าน้องนักแสดงที่แสดงเป็นซ่งฮั่นก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะเขาเรียกว่าก็เป็นดาวเด่นดาวรุ่งอยู่เหมือนกันคงไม่อยากจะให้มีภาพลักษณ์ที่แย่ๆแต่ว่าถ้าซ่งฮั่นไม่ร้ายมันก็ขาดอะไรไปนะเพื่อนๆจริงๆมันต้องแบบคนรอบตัวพระเอกซึ่งพระเอกไว้ใจโคตรๆเนี่ยจะต้องเป็นคนหักหลังเขาไงคือมันจะต้องมีฉากนี้ไงไม่อย่างนั้นมันก็เหมือนกับขาดไฮไลท์อะไรบางอย่างไปเนาะแล้วที่สำคัญก็เป็นไฮไลท์ที่มันแบบโอ้หักมุมซับซ้อนมากๆอีกด้วยนะคะอยากให้เห็นถึงความแบบนักแสดงหรือว่าตัวละครซึ่งมีความดูแล้วน่าไร้เดียงสาไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัยแต่สุดท้ายแล้วคือโกงโคตรๆอะไรเงี้ยก็อยากจะเห็นอยู่ในเวอร์ชันละครนะคะดังนั้นสิ่งที่อิงกั่วกงทำนะคะเปิดประตูให้โจรเข้าไปแหมจัดการกับลูกสะใภ้ตัวเองนั้นถือได้ว่าเป็นโอ้โหเป็นทั้งพ่อที่แย่แล้วก็เป็นพ่อตาเป็นพ่อสามีที่เลว <laughs> อีกต่างหากนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะในตอนที่24แล้วก็25ที่เราดูตัวอย่างกันน่ะก็คือเราได้เห็นแล้วว่าซ่งม่อรู้ความจริงเนาะเกี่ยวกับที่ท่านพ่อของเขาวางยาพิษท่านแม่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในฉากนั้นที่เป็นตัวอย่างเราจะเห็นว่านางเอกของเราพยายามหยุดไม่ให้พระเอกนั้นฆ่าพ่อนะคะไม่ให้ทำปิตุฆาตค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็โดนประณามจากแบบสังคมประชาชนทั่วแคว้นแล้วก็กระทบต่อความเป็นขุนนางของเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกของเราต้องทำเต็มที่เลยเพื่อหยุดยั้งจุดนี้ของสามีเอาไว้นะคะโอ้โหพ่ออย่างไออิงกั่วกงซ่งอี้ฉุนเนี่ยไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือไฮไลท์ที่สำคัญนะคะไฮไลท์ที่2ใหญ่ๆเลยของตอนที่23มาค่ะไฮไลท์ที่3อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะผู้บังคับบัญชาใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้เพื่ออำนาจของประเทศแห่งนี้คืออยากจะได้เป็นจักรพรรดินั่นก็คือกลุ่มของฮองเฮาแซ่ว่านนั่นเองแล้วก็ทางด้านของอ๋องชิงซึ่งเป็นบุตรชายค่ะในชีวิตก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆจำได้คือซ่งโม่นั้นเชื่ออย่างผิดๆว่าเป็นรัชทายาทแล้วก็ฆ่าผิดคนด้วย <laughs> เอาง่ายๆนะคะทีนี้พอมาในชาติใหม่เนี่ยในตอนที่23เนาะชัดเจนเลยนะคะคนที่บงการทุกอย่างฆ่าติ้งกั่วกงพยายามทำลายซ่งโม่ก็คือฮองเฮานั่นเองค่ะแต่ว่าทำผ่านมาจากทางลูกชายของนางนะคะนั่นก็คืออ๋องชิงนั่นเองค่ะก็ด้านหลังของอ๋องชิงก็คือมารดาผู้ให้กำเนิดเขานั่นก็คือฮองเฮาแซ่ว่านนั่นเองนะคะวิธีการนะคะที่เขาใช้เพื่อชิงบัลลังก์อย่างเงียบๆเรียบๆไปเรื่อยๆนั่นก็คืออ๋องชิงนั้นจะค่อยๆทยอย สังหารนะคะผู้ที่ให้การสนับสนุนรัชทายาทค่ะเพราะฉะนั้นคนที่สำคัญคนที่หนึ่งก็คือตู้เขอติงนะคะตู้เขอติงเป็นเหมือนกับชื่อ nickname นะคะของทางด้านติ้งกั่วกงเจียงเหมยซุนค่ะมีหลายชื่อคน จีนเขาเรียกกันหลายชื่อเพื่อนๆค่ะตู้เขอติงเองก็เป็นชื่อของท่านลุงเช่นเดียวกันนะคะเป็น nickname ที่ราชวงศ์ที่สนิทสนิทก็จะเรียกนั่นเองค่ะทีนี้นะคะหลังจากที่ติ้งกั่วกงตายไปแล้วก็เหลือซงโมใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตึบมาฆ่าซงโมให้ตายให้ได้แล้วก็ฆ่าราชบริพารขุนนางคนอื่นๆที่ให้การสนับสนุนรัชทายาทค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่อ๋องชิงค่อยๆเก็บเรียบๆมานั่นเองนะคะทีเนี้ยก็บอกเลยว่าในตอนที่ 23 เปิดเผยนะคะไอ้คนที่ร้ายโหดเหี้ยมในบ้านคือยายหวังอิงเฉียนะคะโง่แล้วก็จัดการไปจ่ายไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่านะคะคนที่โหดเหี้ยมระดับประเทศนั่นก็คือกลุ่มของฮองเฮาแซ่ว่านกับอ๋องชิงซึ่งเป็นลูกชายนี่แหละค่ะคือเอาทุกเม็ดนะคะขอให้ตัวเองแบบได้เปรียบมีโอกาสมักจะแบบในความวุ่นวายอ่ะเพื่อนๆในความโกลาหลความวุ่นวายเนี่ยค่ะมันจะต้องแทรกตัวเข้าไปนะคะเพื่อดึงประโยชน์ให้เกิดกับทางกลุ่มก้อนของตัวเองนั่นเองนะคะเอาละค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโต้เจ้าของพวกเรานั้นนะคะจะช่วยแบบว่าจับมือกันกับซ่งโม่แล้วก็เอาชนะโค่นไอ้เจ้าทางด้านของฮองเฮาแล้วก็อ๋องชิงลงมาได้อย่างไรนะคะแก๊กนี้ไฮไลท์นี้หวานว่าในละครมีแล้วเราคงจะได้ดูกันในช่วงนี้แหละมันเป็นช่วงแบบหลังๆแล้วเนาะเรื่องนี้มีแค่34ตอนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่ดึงดูดพวกเราก็น่าจะเป็นอันนี้แหละไฮไลท์ใหญ่ๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราดูละครเรื่องบุปผาเหนือลิขิตเป็นเพื่อนกันค่ะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ